พาลูกสาวมาซื้อชุดไปงานแต่งค่ะ
สวัสดี
เชือกอ่ะลอง อันนี้เขาบอกว่าลองได้นะ
ธีมชมพู
พิมพ์
คนมักชุดนี้
ชมพูมากแม่บอก
เอาโลดคันมักก็เอา
เอ้ามากก็เอา ชอบเหรอ หัวเข้าอยู่ใส่
อยู่นี่
หัวเข้าอยู่นี่เออนี่ละ เอาชุดนี้แหละตัดออก <laughs> มักหลาย แม่เราว่าชุดนี้งาม ชุดแบบนี้
แต่ ใส่หัวไม่ได้
นี่มันมีตัวใหญ่นี่อันนี้ตัวใหญ่กว่าอันนี้มันตัวเล็ก
เมื่อกี้แม่เนี่ยไม่ให้เราใส่นี่หนูใส่ไม่ได้มันเข้าหัวไม่ได้
เขาชอบชุดนี้
อันนี้ก็สวย
เขาบอกว่าเขาเหมือนพี่แป้งมาเลย
อันนี้ค่อยใส่ก็ได้เด้นี่
ไม่ใช่ ชอบ
เออ
มันเป็น
อันนี้แม่ใส่ได้เด้นี่
ใช่
<laughs>
นี่ไงเขาว่าเขาเหมือนพี่แป้งเขาเลยใส่
เนี่ยว่ะ
อีหลีตัว
ไปจ่ายตังค์ โอ้ยไป
สี่อันนะ
ขอบคุณค่ะหรือยัง
ขอบคุณครับ
เพื่อนเอ
วันนี้พี่ออกกันเชื่อร้อย้หนึ่ง
ย ปวดโพ่เนาะคน
กระเป๋าอยู่กับ
อยู่กับพ่อเหลิม
เราว่านี่เราว่า
ดีใจหลายเอาน้องๆไปหากินข้าวได้สุดแล้วบ่กินฮอดข้าวติ
กิน
<laughs> ไป เฮ้ยอีน้อยๆนี่มันใส่เงินเก่งแท้เด้ <laughs>
3,900 บาท